สวัสดีครับแฟนเพจครับผมปิติ31ครับ แฟนเพจครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เช่าล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับปี2520นะครับเป็นล็อกเก็ต รุ่นแรกแบบที่2นะครับเป็นทรงไข่ใหญ่เป็นตัวหนังสือโครงล่างนะครับนี่คือสุดยอด หายากของรุ่นนี้เพราะว่า องค์นี้มีฝังตะกรุดเงิน2ดอกเส้นเกศา10กว่าเส้น และก็เป็นองค์ดาราในหนังสือของคุณประสิทธิ์ปริชาเล่มเก่าโอ้สุดยอดมาก เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะแบบนี้พวกล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะสามารถส่งรูปมาขายปิติ31ได้เลยนะครับถ้าท่านใดอยากจะขายเปลี่ยนพระเป็นเงินสดส่งรูปไปดูตามดีไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับพิมพ์แอดก่อนนะครับเดี๋ยวมารีวิวครับ องค์นี้นะครับเป็นล็อกเก็ตที่ผมเช่าราคาแพงที่สุดเท่าที่เคยเช่าล็อกเก็ตมาเลยนะครับองค์นี้นี่ถือว่าฟิตเลยนะเพราะว่า มันพิเศษจริงๆนะครับองค์นี้นะครับเป็นองค์ดาราในเล่มไหนบ้างนะครับหนึ่งก็คือเล่มสีชมพูเล่มนี้นะครับของคุณประสิทธิ์ปริชาเล่มแรกนะครับ นะครับแล้วก็เล่มนี้นะครับก็เป็นเล่ม พิมพ์ครั้งที่2นะครับ นะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งคือเล่มนี้นะครับถือว่าเป็นสุดยอดนี่นะครับ เล่มนี้นะครับ นะครับองค์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ล็อกเก็ตรุ่นแรกวัดสร้างพื้นขาวด้านหลังฝังตะกรุดมีจำนวนน้อยมากองค์นี้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูจาก องค์หนังสือเล่มนี้แล้วกันนะครับจะชัดหน่อยนะครับ สองเล่มเล่มฟ้ากับชมพูนี่เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นล็อกเก็ตที่ผม โอ้ฟิตราคามามากๆเลยนะครับองค์นี้ถ้าท่านใดมีแบบนี้บอกได้เลยนะครับรับเช่าฟิตแน่นอนครับนี่ครับ นี่ครับองค์นี้เลยครับ เกศาเป็นชุดนะครับเกศาเป็นชุดนะครับฝังตะกรุดเงิน2ดอกนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหสุดยอดครับแฟนเพจครับเกศาเป็นชุดแล้วก็ตอกเป็นโกโตนะนะครับแล้วก็โกตอเต่าเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ นี่ครับดูง่ายสบายตาเกศาเป็น10เลยนะครับ นี่ครับเป็นตะกรุดเงินแป๊กตัง2ดอก นี่นะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นล็อกเก็ตสวยงามอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ สร้างปี2520นะครับ ถ้าท่านใดมีแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะรุ่นไหนก็ได้นะครับ สามารถส่งรูปไปดูให้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไว้ได้เช่าอะไรมาใหม่จะมารีวิวให้แฟนเพจดูครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ID Line นะครับ ให้พิมพ์คำว่า at ก่อนนะครับ @piti และก็31นะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปิติ31นะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ กดแชทได้เลย